เอาละครับ สวัสดีครับผม JJ Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Snow Light ครับผม ว่าแต่มันกระตุกกระตุกไงไม่รู้ <laughs> เนี่ยผมก็จะเรียกตัวสีฟ้านะครับ แล้วก็เราไปเล่นกันเลย เอ้ยมันรู้ไหม นะครับ อ้าว อะไรวะ โอ้โห มาถึงก็โดนยิงเฉยเลย เดี๋ยวเราจะไปคิวที่หนึ่งนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่เกี่ยวเว้ย เกี่ยวนะ อ้าว โดนอีกแล้วที่หนึ่งไอ้สัตว์เอ้ย เอา ตรงนี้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  แตกมึงแตก อ้าว เอ้ย ถ้าโดนอีกรอบ จะเลิกแล้วมึง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอสัตว์นี่อีกละ ช่างมันเราจะไม่หัวร้อน เราจะไม่หัวร้อน โอเคนะครับผมก็จะมาอยู่ตรงมุมนี้นะครับ แล้วผมก็จะสร้าง บ้าน เฮ้ย บั๊กเปล่าวะ GM บั๊กครับ GM มา หัวร้อนแล้วครับผม เอายังไงก็พอแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมเป็น ยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผม บายครับผม